เล่นน้ำสระมรกตกันเร็ว สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมพามาอัปเดตโคกหนองนาของผมนะครับ นี่ตอนนี้ดินเริ่มแห้งแล้ว นี่ น้ำที่ปล่อยเข้ามาในบ่อยังเต็มบ่ออยู่นะครับ แจ๋วเลยใสมาก อ๋อยังยังมีไหลๆอยู่ แจ๋วเลยน้ำใสมาก เดี๋ยววันนี้จะมาปลูกต้นไม้กัน อากาศครึ้มๆนะ ครับ เดี๋ยวรอชมครับ อ่าตอนนี้นะครับเริ่มแล้วครับ วันนี้ เรามีต้นไผ่ห้าต้นนะครับไผ่ซางหม่นห้าต้น แล้วก็ มีมะพร้าวนะครับ มะพร้าวสิบต้นมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วสิบต้นนะครับ นี่แม่กับแฟนกำลัง กบต้นแรกอยู่นะครับส่วนพ่อไปขุดหนุน ห้าหลุมนะครับฝั่งละห้าหลุม นะครับแล้วเดี๋ยวตรงกลางเนี่ยเราจะมีกล้วยไข่กำแพงเพชร สิบหน่อนะครับสิบต้น ปลูกร่องกลางนี่เลยนะครับนี่ แล้วก็มี ต้นฝรั่ง อ่านี่ต้นฝรั่งต้นฝรั่ง ต้นฝรั่งกิมจู ต้นฝรั่งกิมจูแปดต้นเดี๋ยว หาที่แซมๆเอาแถวๆนี้แล้วก็ต้นไผ่ก็จะปลูกท้าย ท้ายร่องสวนนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่า ให้เป็นกอขึ้นอย่างนี้เลย ขึ้นอย่างนี้บังสวยๆ
เอาเอาเอาปอกแปกเอา
ครับ แล้วก็ตรงนู้นนู่นเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะดูดน้ำจากบ่อนั้นนะครับมาลงร่องสวนนี่นะครับ
ไม่ก็จะดินแรง จะดินที่ไหนได้
ตอนนี้น้ำมันไม่ค่อยซึมเข้ามานะครับฝนก็ยังไม่ตก
เราก็ยังติดค้าง
ดูดน้ำขึ้นมาสักครึ่งร่องเอาไว้ลดนะครับ กำลังดี
ไอ้นี่ปุ๋ยคอกเขาจะโรยที่หลังมันยังไม่โรย อันนี้แม่ผสมไปแล้วสามถุงด้วยกัน เดี๋ยวฟางมาโรยให้หนาเลย
ฟางอยู่ไหม
ต้องไปขนฟางเลยเด็ก
ฟางอยู่ตรงนู้น
นั่งตรงตรงนั้นหมดเลยนั่งไงเหลือกองเดียว พอแล้วมั้ย อ่าเองเองใส่เองก็ไปเอาอันนี้ใส่ไปด้วยมะพร้าวป่นกับไอ้นั่นอ่ะ เดี๋ยวนะอย่าเพิ่ง เอา เดี๋ยวเองใส่ข้างๆลูกมันใส่ก้นไปนิดนึงก่อน แล้วเราให้พอดีแล้วลูกเอาลูกมาวาง ใส่ไปมันเป็นใบไม้เดี๋ยวก็กลายเป็นดินพอก่อน หาดินเลย
เนี่ยมะพร้าว
ดูให้พอดีดิ
พอดีแล้ว
พอดีก็วางเลยแล้วก็เอาดินโรยข้างๆก่อนนะแล้วก็อันนี้รอบนอก เตี้ยไปหน่อยป่ะพอดี
พอดี
ถ้าจะยกก็ใส่ดินไป เดี๋ยวเราเสือที่ดินเล็กๆเพราะอะไรมันจะได้แทรกรากง่ายๆก่อนเพราะว่าฝนมันไม่ชุก แต่นี่ดีนี่ที่เขาซื้อมาแล้วเพชรอ่ะ มันมีรากแล้วมันก็เลยจะโตช้าเพราะว่า รากออกมาแล้วมีพันอยู่ เอาแค่ตรงนู้นนะ ที่จริงเราใส่ดินไปโรยไปอ่ะ เดี๋ยวโรยข้างบนอีกนิดหน่อย เดี๋ยวดินเรามันไม่ร่วง ไม่เป็นไรหรอกที่โคนมันมีดินรั่วแล้ว แล้วก็โรยโรยไปหน่อยๆ
พ่อกำลังใช้จอบ วัดระยะหลุมมะพร้าวนะครับ โอ้ฝั่งนู้นเสร็จแล้วห้าต้นนะครับนี่
แจ็คหิ้วมาสามต้นเลย
ปลูกต้นฝรั่งครับ
นี่อันนี้ใช่นี่ก่อนเลย
นี่ ต้นฝรั่งต้นฝรั่ง
เอาดินผสมมาแจ็คยกกับโกมา
อ้าวฉีกฉีก ฉีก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 
อันนี้ไม่เอา เดี๋ยวนะ
ตอนนี้ปลูกต้นฝรั่งครับ
เอาดินดินไม่เอามาเหรอ
แปดต้นฮะฝรั่งกิมจู
นี่ยังไม่ได้ใส่ดินเหรอ
นี่จะปลูกแถวนี้ไปเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แล้วใส่ดินยัง
ฝั่งนู้นจะปลูกกล้วย
ดินเลือดหมด
กล้วยไข่กำแพง ก็มะพร้าวเสร็จแล้วนี่มะพร้าวเสร็จแล้ว สิบต้น เสร็จแล้ว หลุมกล้วยนะครับกำลัง ขุดหลุมกล้วย สิบหลุม อันนั้นเริ่มต้นแรกนะ
ต้องโรยมากเพราะดินเนี่ยเป็นดินนานะ
ครับ เนี่ยชั้นชั้นสีดำนี่ก็คือดินนา แล้วก็สีส้มก็คือ ดินดานที่อยู่ชั้นล่างนะครับ อืมพี่ชายกำลัง สูบน้ำเข้าร่องสวนอยู่ ดูน้ำจากบ่อนะครับไป ไว้ที่ร่องสวนนะฮะ น้ำใสมากสุดยอดเลย ไหลแจ๋วเลย นี่ครับน้ำไหลมาเรื่อยๆแล้วครับนี่ ไหลไปแล้ว อันนี้ก็คือร่องสุดท้ายนะมันจะดอนๆหน่อย น้ำเพิ่งจะถึงนะครับ นี่ผมยืนอยู่ตรงมุมนะท้าย ท้ายนา นี่นะครับ นี่ภาพโดยรวม ก็ลมแรงดี น้ำในร่องสวนครับมาแบบใสๆเลย นี่ก็กำลัง กล้วยกันอยู่นะครับ
เจ็บแล้วใช่ป่ะ
นี่ เหลืออีกสองหลุม
ตายแล้ว
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวถ้าออกลูกแล้วมันฉีดยา
ส่วนนู้นนะครับพ่อกำลังขุดหลุมปลูกไผ่อยู่นะครับ อุ้ย ตกหลุม
โอ้โห เล็บแข็งค่ะ
ไปดูกัน ก็จะปลูก เรียงไปอย่างนี้นะครับเรียง เอาเอาเอาโดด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  เอาเอาเอาโดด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  <laughs>
ไม่ลึกเว้ยอยากเด็ดถึงไหม แค่นั้นเหรอ
อ๋อโอเค เล่นน้ำสระมรกตกันเร็ว เห็นป่ะ ตรงนี้ตื้น โอ้ยโคตรเย็นสบายเลย หลังจากปลูกต้นไม้เสร็จครับก็โดดน้ำเล่นนะครับสบายเย็นสบายสระบ้านเรา สุดยอด ก็เสร็จแล้วนะครับ ปลูกต้นมะพร้าวสิบต้นนะครับ แล้วก็มีกอไผ่ ห้ากอนะครับ นี่แบ่งเป็นครึ่งครับเป็น ครึ่งละห้าต้น ตอนแรกว่าจะปลูกกล้วยแซมตรงกลางนะครับแต่ว่า ไม่สวย ก็เลยเอากล้วยกับฝรั่งนะครับมาไว้ ที่ ร่องสวนนี้นะครับนี่ น้ำก็ มาเกือบเกือบครึ่งร่องแล้วนะครับตั้งแต่เช้า ตอนนี้ตอนนี้ประมาณบ่ายสอง ฝรั่งเป็นแนวเลยแล้วก็กล้วย กล้วยไข่นะครับกล้วยไข่ นี่ก็กอไผ่ห้ากอ โอเคครับประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปครับ